ติดจัดกูก็กูก็เพิ่งเจอมาเนี่ยเพื่อนผ่านเขาบอกเยอะกูเข้าห้อง
เพราะว่า ยังไม่ค่อยรู้จักกัน นะบอกชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นนะสโมสรไม่ต้องบอก
สวัสดีครับผมโฟนันยศวัฒน์ครับ
ชื่อชื่อชื่อเล่นอะไรนะ
โฟครับ
อ๋อ
สวัสดีครับผมแบงค์สุรเชษฐ์
ยืนให้ตรงๆก่อนเดี๋ยวเพิ่งรีบหันกลับ
สวัสดีครับชื่อซันกรวิทย์ภาษา
สวัสดีครับชื่อคิวครับสกุลชัยแสงโก
มึงหันคุยให้เพื่อนเขารู้ว่า
สวัสดีครับผมปังเอียปานนะครับ
สวัสดีครับผมจนะนพพลครับ
สวัสดีครับผมนัทสุพนัทเพื่อส่ง
เพราะว่าถ้าเราผิดพลาดเรื่องเวลาตั้งแต่ตอนนี้ ในสนามเราผิดพลาดแน่นอน นะถ้าเราไม่ตรงต่อตัวเองไม่ตรงต่อเวลา นะ